แหวน เอาแหวนมา
เออแม่คะไม่ได้นะคะ แม่แม่จะทำอะไรคะ
ฉันก็จะใส่แหวนนะสิ
แม่คะ เออ แม่คะ ทำไมช่วงนี้แม่ถึงทำแต่อาหารรสจัดคะ
แม่ลืมไปน่ะว่าแกไม่กินรสจัด
แก้ม งั้นต้องกินผักไปสิ
แม่ก็แก่แล้วขี้หลงขี้ลืมไม่ถือสาแม่นะ
ครับแม่ แก้ม ถ้าต่อไปเนี่ยแม่ผมทำอะไรให้กินเนี่ย ถ้าไม่อยากกิน ก็ไปทำกินเองดิ
อ๋อ ค่ะ ไว้ตรงนี้
ไปดิรู้จักคนนี้ปะ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ ไปกันไหม
โอ้ย โอ้ยแม่ปวดหลัง
แม่ เออ แม่เป็นอะไรเหรอครับ
แม่ไม่เป็นไรหรอก แม่ก็แค่ปวดหลัง แม่เป็นอย่างนี้มาสักพักแล้วล่ะเดี๋ยวก็หาย
แม่ครับ แม่เองก็อายุเยอะขึ้นทุกวันต่อไปงานบ้านเนี่ย แม่ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ
บ้านสกปรกขนาดเนี้ย ถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
เออแก้มเดี๋ยวต่อไปเนี่ยงานบ้านคุณช่วยแม่ผมทำเลยนะ ผมจะพาแม่ขึ้นไปพักผ่อน
ค่ะ
ไปครับแม่ โอ้ ค่อยเดินนะครับ เออแก้ม แม่เราอายุก็เยอะขึ้นทุกวัน ต่อไปงานบ้านเนี่ย คุณช่วยแม่ผมทำนะ
ได้ค่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะ
เออคุณคะ คือ ฉันว่า เราติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านกันไหมคะ
เออทำไมหรอ
ก็แม่ของคุณแก่แล้วอีกอย่างถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแม่เนี่ยเราสองคนจะได้รู้ทันไงคะ
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมให้ช่างมาติดให้เลย
โอเคค่ะเออแต่คุณห้ามบอกแม่เด็ดขาดเลยนะคะฉันกลัวว่าถ้าแม่รู้เข้าเนี่ยแม่จะอึดอัด
รู้แล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
แกจะไปไหน
เออแม่คะพอดีว่าหนูรีบไปข้างนอกค่ะเช้านี้แม่ทำกับข้าวกินเองนะคะ
ไม่ได้ ฉันก็จะไปหาเพื่อนฉัน ถ้าเกิดว่าฉันทำกับข้าว กลิ่นกับข้าวก็ติดตัวฉันสิ ฉันอายเพื่อน
งั้นแม่เอาเงินนี้ไปนะคะแม่ไปหาซื้อกินเองก่อนนะวันนี้หนูรีบจริงๆค่ะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละว่าแกจะรีบขนาดไหน ไม่รู้แหละ แกต้องมาทำกับข้าว ฉันไม่รู้นะว่าฉันไม่รู้จะพายแบบแกได้ยังไง เวรกรรมฉันจริงๆ แหวน เอาแหวนมา
เออแม่ครับไม่ได้นะคะ แม่แม่จะทำอะไรคะ
ฉันก็จะใส่แหวนนะสิ
แม่คะ
เห็นไหมใส่ได้พอดีเลย ไปทำกับข้าวสิ
ค่ะ
แม่
ก็ไปทำงานสิ ไหนบอกจะรีบไปทำงานไง แม่ก็บอกแล้วไงว่าแม่กินอะไรง่ายๆแล้วกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำเองยังทำให้แม่กินอีก ไปทำงานได้แล้ว
พอสักทีเถอะครับแม่ ผมเห็นหมดแล้ว
แกเห็นอะไร
ตอนที่เมียผมคลอดลูกเนี่ย แม่ก็บอกว่าแม่อายุเยอะแล้วแล้วแม่ก็ย้ายมาอยู่บ้านผมเมียผมก็ดูแลแม่ดีทุกอย่าง เหมือนแม่แท้ๆคนหนึ่งของเขาเลยต่อหน้าผมแม่แสดงอีกอย่างลับหลังผมแม่ก็เป็นอีกอย่าง ผมถามจริงเถอะนะครับแม่ทำไปเพื่ออะไรเหรอครับ
นี่แกพูดอะไร ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง แม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแม่ก็ดีกับเมียแกจะตาย
แม่ นี่แม่จะแสดงไปถึงไหนครับนี่มันบ้านนะครับไม่ใช่สนามรบที่จะมาชิงดีชิงเด่นกันแค่ความจริงใจต่อกันแค่นี้ยังมีให้กันไม่ได้เลย
ก็ ตอนที่แม่อยู่กับย่าแก ย่าแกกับพ่อแกก็กลั่นแกล้งแม่แบบเนี้ย
แม่ครับนี่มันยุคสมัยไหนแล้วครับแม่จะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ แม่โดนย่าแกล้งมาก็จริงนะครับแล้วทำไมแม่ต้องทำกับแก้มด้วยครับ ใจเขาใจเราสิครับแม่ แล้วนี่ ก็เป็นแหวนที่ผมซื้อให้แก้มตอนแต่งงานแม่แย่งมาใส่แบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ ที่ผมแต่งงานกับแก้ม เพราะว่าผมรักเขา ผมอยากดูแลเขา เออ แก้ม คือ ผมขอโทษคุณนะ ตั้งแต่คุณแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ คุณเจออะไรมาบ้างแต่คุณไม่เคยพูดเลย ทุกความสำเร็จของผม ก็มาจากคุณนะ ที่คอยอยู่เบื้องหลังของผม ผมขอบคุณคุณนะที่คอยให้กำลังใจผม
ฉันเชื่อใจคุณค่ะ
แม่ครับ ในชีวิตผมเนี่ย คนที่สำคัญที่สุด ก็คือแม่กับแก้ม ผมก็แค่อยากให้แม่เนี่ย ช่วยดีกับแก้มหน่อยนะครับ ครอบครัวของเราเนี่ย จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแม่ นะครับแม่